หาอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกไม่ได้ฉันก็ต้องหาอากาศบริสุทธิ์ให้กับตัวเองค่ะ Hi Hi ค่ะทุกคนวันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ พร้อมจะแชร์เรื่องราวให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วค่ะ บอกเลยไม่เคยมีสิ่งนี้ในชีวิตมาก่อน แล้วก็ไม่รู้มันดีขนาดนี้แก คือตื่นเต้นมากเพราะว่าอะไรตั้งแต่ขับรถมาเนี่ยนะคะมีรู้สึกว่าทำไมฉันต้องมาเจอมลภาวะต่างๆ เวลารถติดหรือว่าไม่ติดก็ตามอ่ะเฮ้ยเห็นหมอกไกลๆว่ะแกนั่นมันหมอกหรือเปล่าวะมันคือ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่เองค่ะ ซึ่งมาทำอะไรทั้งร่างกายทั้งใบหน้า ระบบทางเดินหายใจต่างๆมีเริ่มเริ่มรู้สึกว่าไม่ได้แล้วเราต้องหาอะไรที่มาทำให้อากาศมันบริสุทธิ์ มากรองอากาศให้เรานี่เองค่ะ ด้วยเจ้าเครื่องนี้เลยค่ะ กับเครื่องฟอกอากาศในรถ Conoco รุ่น เอส วัน นี่เองค่ะ ไปเปิดกล่องกันก่อนเลยดีกว่าจ้า
เปิดกล่องมาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนที่โชว์ให้ดูอยู่ด้านหน้านะคะ นี่ค่ะมีตัวเครื่องฟอกนะคะ นี่เครื่องฟอกอะ Conoco อันนี้สีดำสวยมาก
สายชาร์จ ยู เอส บี ยาว สองจุดห้า เมตรค่ะ ที่ชาร์จจุดบุหรี่ตัวนี้ไว้ใช้เป็นอะแดปเตอร์ค่ะ สายรัดพนักพิง ตีนตุ๊กแกหรือว่าแผ่นกันลื่นจาก สาม เอ็ม นี่เองค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นโบชัวที่อยู่ในนี้นะคะ อ่านง่ายเข้าใจมากๆเลยเก็บไว้ก่อนนะคะ เผื่อมีข้อสงสัยอะไรนะ อยู่นี่แล้วค่ะในมือมินนี่เองค่ะ เป็นไงคะกับ Conoco รุ่น เอส วัน นะคะ สีดำสวยหรู วางไว้แล้วคือแบบไม่รำคาญสายตาเลยอะทุกคนที่สำคัญนะคะ เขาเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบามาก ถือได้ถือกี่วันก็ได้ ถือไปเรื่อยๆได้หมดเลยนะคะเออตัวนี้นอกจากจะแบบดีไซน์ข้างนอกสวยแล้ว แต่การทำงานก็สุดยอดมากๆเลยค่ะ กับไส้กรองก่อนไส้กรองเป็นแบบ เอช อี พี เอ นะคะ สามชั้นนะคะ สามารถกรองได้แบบว่ามลพิษมลภาวะต่างๆ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กลิ่นบุหรี่ควันรถเวลาเราไปแบบว่ารถติดนานๆ แล้วคนชอบสูบบุหรี่กันเราก็จะแบบทำอะไรกันคะคุณพี่ เจ้าตัวนี้ Conoco เอส วัน ก็ช่วยได้เลยจ้ะ นอกจากนี้สิ่งที่แบบว่าดีงามของเขามากเลยคือเซ็นเซอร์ตรวจจับมลพิษอัจฉริยะจากญี่ปุ่นเป็นเทคโนโลยีสุดล้ำเลยนะคะ แสดงผลเป็นแถบ แอล อี ดี ค่ะทุกคนจะขึ้นไฟมามีสามสีนะคะ มีสีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีแดงนี่เองค่ะ คอยบอกว่าเฮ้ยอากาศในรถของคุณตอนนี้เป็นยังไงนะ ถ้าเป็นสีฟ้าคือแบบอากาศดีค่ะบริสุทธิ์อยู่ สีม่วงคืออะไรบอกว่าเฮ้ยเริ่มเริ่มไม่ดีแล้วเว้ยแก สีแดงคือแบบแย่มากๆเลยนะคะเขาก็จะทำงานไปคอยกรองอากาศให้เราในรถตลอดเวลาเลยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราลองไปใช้ในรถกันนะคะ ว่าวางตรงไหนได้บ้าง แล้วก็ไปดูกันค่ะว่าทำงานยังไงค่ะ ไปกัน มาค่ะทุกคนอยู่ในรถมีแล้วนะคะ นี่ค่ะ เครื่องฟอกอากาศในรถ Conoco รุ่น เอส วัน สีดำสวยงาม แล้วก็นี่ค่ะสายชาร์จขนาด สองจุดห้า เมตรนะคะ เริ่มกันเลยโดยการเสียบเจ้าสาย ยู เอส บี กับรถก่อน ใครบอกว่าไม่มีก็ใช้อะแดปเตอร์ที่จุดบุหรี่ไปนะคะ ก็ใช้งานได้เหมือนกัน จากนั้นเราก็เสียบค่ะเข้าไปที่เครื่องของเราเลย แล้วเขาก็จะเริ่มทำงานอัตโนมัตินะคะ เห็นไหมคะว่าแถบ แอล อี ดี เขาทำงานทันทีเลยค่ะทุกคน นี่เขาก็จะทำงานไปเรื่อยๆ แล้วใครบอกว่า อยากให้พัดลมแรงขึ้นทำได้ไหมเนี่ยเขาก็แรงขึ้นแล้วเพราะเขาอัจฉริยะไงคะเขามีเซ็นเซอร์อยู่นะคะทุกคนถ้าเป็นสีม่วงแบบนี้แล้วเนี่ยพัดลมก็จะแรงขึ้นอีกระดับหนึ่งค่ะแต่ถ้าเป็นสีแดงก็จะแรงที่สุดแต่พวกเราอยากปรับเองได้ไหมได้ค่ะด้วยการกดปุ่มนี้เข้าไป กดเข้าไปค่ะก็ปรับระดับพัดลมได้เช่นกันค่ะทุกคนถามว่าปิดยังไงปิดนะคะให้กดที่ปุ่มนี้ค้างไว้ค่ะ แค่นี้ก็ปิดการทำงานของเขาได้แล้วค่ะอยากจะเปิดใช้อีกก็แค่กดครั้งเดียว อย่างนี้นะคะเดี๋ยวมิ้นนะคะจะให้เขาทำงานไปเรื่อยๆโดยมิ้นจะวางไว้ที่วางมือของตัวเองค่ะซึ่งมิ้นชอบตรงนี้ที่สุดสะดวกสบายสำหรับมิ้นนะคะแต่มีคำถามว่าวางตรงอื่นได้อีกไหมคะในรถคำตอบคือได้ค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวางตรงไหนในรถได้อีกค่ะ กลับมาแล้วค่ะทุกคนเออเป็นไงบ้างคะวางในรถได้สี่จุดสวยงามมากๆเลยนะแต่นอกจากในรถแล้วใครบอกว่าโต๊ะทำงานวางตั้งได้ไหมโอ้ยได้ค่ะทุกคนวางที่โต๊ะทำงานก็ได้ค่ะห้องนอนก็ได้นะอะไรแบบนี้ได้หมดเลยค่ะกับเจ้า Conoco รุ่น เอส วัน ของเรานี่เองค่ะอามาบอกกันหน่อยมิ้นท์ไม่เคยใช้เครื่องฟอกอากาศในรถมาก่อนเลยสำหรับความประทับใจแรกที่ได้เจ้าเครื่องฟอกอากาศตัวนี้มานะคะต้องบอกก่อนว่าคือมันดีกว่าที่มิ้นคิดมิ้นไม่ต้องการเครื่องฟอกอากาศที่มันใหญ่เถอะทะมิ้นต้องการเครื่องที่มันเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบาแบบนี้นะคะประมาณแบบ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมอ่ะแล้วก็ใช้งานง่ายติดตั้งง่ายเรียกได้ว่าวางตรงไหนของรถก็สวยไปหมดด้วยดีไซน์สวยจริงๆเลยค่ะกับเจ้า Conoco รุ่น เอส วัน ตัวนี้ก็คือชอบนั่นแหละแล้วก็คุณภาพของเขาไม่ต้องพูดถึงเลยไม่ว่าจะเป็นไส้กรองนะคะหรือว่าระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะต่างๆแล้วก็ช่วยทำลายสิ่งที่มันเกลียดเกลียดก็คือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่เองค่ะสำหรับราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทวิว่ามันคุ้มมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าตอนแรกราคาเต็มเขาอะก็เกือบ ห้าพัน บาทแล้วนะจ๊ะนี่แค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
สนใจสั่งซื้อติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โคโนโคไทยแลนด์ ดอท คอม เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โคโนโคไทยแลนด์ ไลน์ ไอ ดี แอท โคโนโคไทยแลนด์
มีสีขาวกับสีดำบางทีสีดำก็หมดบางทีสีขาวก็หมดแบบของมาหมดบ่อยอะค่ะของดีอะไรแบบนี้นะคะทุกคนถ้าสนใจก็ไปดูกันได้แต่มินต้องบอกก่อนว่ามินชอบจริงๆมินให้สิบเต็มสิบเลยอาตัวนี้จะไว้ในรถฟอกอากาศบริสุทธิ์ให้กับตัวเองเพราะหาข้างนอกไม่ได้นี่เองค่ะวันนี้ก็แบบฟินมากๆเลยกับ Conoco รุ่น เอส วัน ค่ะไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย